C39S-PLUS PRO ตัวนี้ด้านหลังให้มา 2 เสาอากาศนะครับ ต้นหนึ่งรับคลื่น Wi-Fi 2.4 อีกต้นหนึ่งจะรับคลื่น Wi-Fi 5G ใช้งาน Wi-Fi ได้ทั้ง 2 คลื่นนะครับ เหมาะสำหรับในยุคปัจจุบันเลย จะใช้ 5G ก็ได้ใช้ 2.4 ก็ได้ สวัสดีครับ วันนี้ร้าน patteerashop NBL System นะครับ วันนี้เราจะมาดูกล้อง VSTARCAM รุ่นที่ใช้งานภายในนะครับ VSTARCAM C39S-PLUS PRO ตัวนี้เป็นรุ่นปรับปรุงนะครับ แต่เดิมทีรุ่นนี้มันจะออกมาในความละเอียด 4 ล้านพิกเซลนะครับ ตัวนี้เป็นตัวปรับปรุงเฟิร์มแวร์ใหม่นะครับ ซึ่งมันทำงานที่ความละเอียด 5 ล้านพิกเซลนะครับ สำหรับคนที่สั่งไปก่อนแล้วนะครับ เป็นตัว 4 ล้านพิกเซล อันนั้นไม่ต้องเสียใจไปนะครับ ลูกค้าเพียงเปิดมือถือนะครับ เข้าแอป แล้วก็สั่งอัปเดตเฟิร์มแวร์ นะครับ เท่านั้นเอง กล้องที่เราได้รับไปตอน 4 ล้านนั้นนะจะกลายเป็นกล้องความละเอียด 5 ล้านพิกเซลทันที นะครับ เดี๋ยวเรามาดู ตัวกล้องกันนะครับว่าตัว VSTARCAM C39S-PLUS PRO ตัวนี้ ที่เป็นความละเอียดแบบ 5 ล้านพิกเซล ข้างในกล้อง VSTARCAM ใส่อะไรมาบ้างนะครับ มาดูกัน ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ เปิดตัว กล้อง VSTARCAM รุ่น C39S-PLUS PRO ตัวนี้นะครับ เปิดดูด้านในก่อนนะครับ ว่าด้านในมีอะไรบ้าง เมื่อเราเปิดกล่องออกมาแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่า ในกล่องนี้ มีวิธีการภาษาไทยให้ด้วย อันนี้เป็นสิ่งที่ทางร้านเพิ่มให้ในกล่องนะครับ เพื่อที่ลูกค้าจะได้ เข้าใจง่ายและทำตามได้ทันทีนะครับ พิเศษตัวนี้เฉพาะลูกค้าของเราเท่านั้นนะครับ ที่สั่งกล้องจากเราก็จะใส่คู่มือตัวนี้ไปให้ คู่มือตัวนี้มันไม่ได้เป็นแค่วิธีการภาษาไทยอย่างเดียว มันยังมีช่องทาง service หรือช่องทางติดต่อสำหรับกรณีที่กล้องมีปัญหา จะติดต่อใครได้ กล้องมีปัญหาจะทำยังไง นะครับ มี ส่วนงานที่แนะนำวิธีการแก้ไข ต่างๆให้รวมไปถึงการเคลมกรณีกล้องมีปัญหานะครับ ด้านหลังจะมี QR code ให้นะครับ ไปแล้วก็เอามือถือสแกนนะครับ แล้วก็ทำตามขั้นตอนที่ทางร้านระบุไว้ให้ เท่านั้นเองเราก็สามารถใช้งานกล้องพวกนี้ได้สบายๆแล้วนะครับ กล้อง VSTARCAM นะครับ เป็นกล้อง IP Camera ที่ มีอายุการใช้งานหรือมี การผลิตเนี่ยมายาวนานแล้วนะครับ มีการปรับปรุงอัปเดตตัวเองมาเรื่อยๆ ตั้งแต่รุ่นที่ยังใส่ memory ไม่ได้นะครับ จนถึงรุ่นปัจจุบันเนี่ยที่มีความละเอียดระดับ 5 ล้านพิกเซล สามารถ แยกรุ่นเป็นรุ่นที่มีใส่ซิมได้หรือรุ่นที่เป็น Wi-Fi นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวนี้กันนะครับว่า C39S-PLUS PRO ให้อะไรมาบ้าง วิธีการภาษาไทยนะครับ อันนี้ไม่ได้มาจาก VSTARCAM นะครับ มาจากร้านเราเอง ตัวนี้เป็นคู่มือฉบับอินเตอร์นะครับ ที่บอกฉบับอินเตอร์เพราะว่าข้างในเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ถึงเป็นฉบับอินเตอร์ ต่อมาเป็นไดอะแกรมนะครับ เป็น ใบรายการที่บอกข้อมูลต่างๆนะครับ ว่า ชิ้นส่วนต่างๆของตัวกล้องทำหน้าที่อะไรนะครับ แล้วเราจะเชื่อมต่อมือถือได้อย่างไร ดูผ่านไดอะแกรมนี้ก็ได้นะครับ เป็นไดอะแกรมฉบับอินเตอร์เช่นเดียวกัน ภาษาอังกฤษทั้งหมดนะครับ ถัดมาในกล้องตัวนี้นะครับ ก็จะมีสายแลนมาให้สำหรับคนที่ชอบเซตด้วยสายแลนนะครับ ประมาณ เกือบ1 เมตรนะครับ ตัวนี้ สายไฟเป็นชนิด USB นะครับ แล้วก็เป็นแจ็คกลมๆตัวนี้ นะครับ แจ็คของกล้อง IP เดิมเลย ที่ทาง VSTARCAM เปลี่ยนมาใช้แจ็คแบบเดิม เพราะว่าแจ็คแบบนี้มันทนทานกว่านะครับ ตอนที่เขาเปลี่ยนเป็น Micro USB มันจะมีปัญหาเรื่องของการเสียบไปแล้ว ตัวพอร์ต Micro USB มันหัก แล้วเราก็ต้องไปเสียเวลาซ่อมกันนะครับ ดังนั้นทาง VSTARCAM เลยปรับตรงนี้มาใหม่ให้เป็นแจ็คเสียบแบบเดิมนะครับ ซึ่งแบบนี้มันจะทนทานกว่า นะครับ หรือขึ้นมานะครับ ก็จะมีตัว ปลั๊กของมัน นอกจากมีสาย USB มาแล้วก็จะมีปลั๊กมาให้ด้วย นะครับ เดี๋ยวมาแกะปลั๊กดูกันก่อน ขออนุญาตแกะปึ๊บ นะครับ ตัวปลั๊กนะครับ ก็ให้มาสำหรับ เสียบ USB ได้ ลูกค้าบางท่านถามว่า แล้วเอาปลั๊กพวกนี้ไปเสียบที่ชาร์จมือถือได้ไหม ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ โอเค ขาตั้งนะครับ ตัวนี้ให้มา2แบบนะครับ ขาแบบนี้เป็นขากลม จะติดตั้งแบบไหนก็ต้องใส่ขานี้นะครับ เพราะขานี้จะมีช่องต่อเพิ่มให้สำหรับใส่ขายึดกำแพงตัวพับตัวนี้ได้นี่นะครับ กรณีที่เราจะติดบนฝ้าหรือติดกับหัวบนฝ้าอย่างเงี้ย ก็ไม่ต้องใช้ขาพับนะครับ ใช้ตัวนี้ตัวเดียว หรือจะตั้งก็ใช้ตัวนี้ตัวเดียว หรือไม่ใช้เลยก็ได้นะครับ ทีนี้มาดูตัวกล้องกันดีกว่า ดึงขึ้นมาแล้วนะครับ ชุดน็อตไม่ต้องพูดถึงนะ ชุดน็อตมีมาให้อยู่ในนี้นะครับ ตัวกล้องมาเปิดดูหน้าตาของตัวกล้องกันหน่อยนะครับ เอาออกจากถุงกันไฟฟ้าสถิตนิดนึง ตั้งกล่องก่อน ทีนี้เรามาดูตัว C39S-PLUS Pro ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นกล้องที่ด้านหลังให้มา2เสาอากาศนะครับ มีเสาอากาศมา2ต้น ต้นหนึ่งรับคลื่น Wi-Fi 4 อีกต้นหนึ่งจะรับคลื่น Wi-Fi 5G นะครับดังนั้นใช้งาน Wi-Fi ได้ทั้ง 2 คลื่นนะครับ เหมาะสำหรับในยุคปัจจุบันเลย ลูกค้ามีเราเตอร์ หรือมีตัวอินเทอร์เน็ตแบบ Dual Band อยู่ ก็สามารถใช้ได้ทั้งคู่ นะครับ จะใช้ 5G ก็ได้ใช้ 2.4 ก็ได้นะครับ สัญญาณ 5G แรงก็ใช้สัญญาณ 5G เราติดตั้งกล้องไกลนะครับ เราต้องใช้ 2.4 เพราะว่า 2.4 ส่งได้ไกล ก็เลือก 2.4 นะครับ แต่ 2.4 มีข้อเสียนะครับ เนื่องจาก 2.4 มันมีช่องสัญญาณน้อย มันจึงถูกรบกวนได้ง่าย และอุปกรณ์ที่ใช้ Wi-Fi ส่วนใหญ่ภายในบ้านนะครับ ยิ่งตอนนี้เป็น Smart Home นะครับ ทุกอย่างจะใช้ 2.4 เยอะมากดังนั้นสัญญาณ Wi-Fi มันก็จะกวนกันเองนะครับ ก็ทำให้กล้องทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพนะครับ หรือคนที่บอกว่าอยากจะใช้สายแลนเสียบ ก็เสียบได้เลย ด้านหลังมีช่องเสียบสายแลนให้ เสียบสายแลนจากเราเตอร์นะครับ จาก Wi-Fi ของบ้านเราเนี่ย แล้วก็เอาสายแลนมาเสียบที่ตัวกล้องเลย ก็ใช้งานได้ทันที นะครับ ใช้งานง่ายมาก ทีนี้มาดูการทำงานของมันกันนะครับ กล้อง VSTARCAM C39S Plus ตัวนี้เป็นกล้องใช้งานภายในนะครับ หันได้หมุนได้สั่งหันซ้ายขวาผ่านมือถือได้เลยนะครับ แล้วก็สื่อสาร2ทาง เราพูดไปเนี่ยกดฟังจากกล้องได้เลยนะครับ สามารถพูดคุยกับคนที่อยู่ในบ้านได้ แต่ว่าบ้านเราต้องมีอินเทอร์เน็ตนะ ถึงจะทำแบบนี้ได้นะครับ ต้องมี Wi-Fi เพราะกล้องจะเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ตลอดเวลา นะครับ กล้องกินไฟไหม กล้องกินไฟน้อยมากนะครับ ดังนั้นกล้องวงจรปิดทุกตัวที่ติดอยู่เนี่ย ทุกตัวใช้ไฟฟ้าหมด ไม่มีกล้องตัวไหนไม่ใช้ไฟฟ้านะครับ กล้องที่ใช้โซลาร์เซลล์ก็ใช้ไฟฟ้าเช่นเดียวกัน แต่ใช้ไฟฟ้าจากแบตเตอรี่ที่ชาร์จจากโซลาร์เซลล์ เราดูอย่างอื่นบ้าง กล้องทำอะไรได้อีก กล้องสั่งซ้ายหันขวาหันจากมือถือได้ พูดคุยได้นะครับ กล้องมีไฟ LED ด้วย เราต้องการ เปิดส่องแสงขาวตอนกลางคืน เราก็กดสั่งเปิดได้เลย กล้องก็จะส่องไฟตอนกลางคืนแสงขาวออกมา เพื่อให้เราดู รายละเอียดหรือ เหตุการณ์ได้ชัดยิ่งขึ้น แสงจากอินฟราเรดเวลาเรามองภาพมันจะเป็นสีเทาทั้งหมด แต่ถ้าเราเปิดแสงจากหน้ากล้อง เปิดไฟ LED ขึ้นมา ทุกอย่างที่มองจะเป็นสีทันที ดังนั้นเราจะเห็นรูปพรรณสันนิษฐานใส่เสื้อสีอะไร ใส่กางเกงสีอะไรนะครับ เพื่อเอามาติดตามคนร้ายได้ทันที นะครับ อันนี้เป็นข้อดีของกล้องตัวนี้ แล้วก็ สัญญาณไซเรนสำหรับ ส่งเสียงเตือนการบุกรุกนะครับ เราเตือนการบุกรุกเพื่อให้คนที่เข้ามาบุกรุกนั้น รู้ว่าตรงนี้มันมีการตรวจจับอยู่นะ มันมีกล้องวงจรปิดอยู่นะ แต่ไม่ได้ขู่ให้เขากลัว แต่ทำให้เขารู้ว่าตรงนี้มันมีการควบคุมอยู่ และก็เสียงของมันเนี่ยก็จะทำให้คนรอบข้างหันมาสนใจในจุดนี้ด้วย ดังนั้นความปลอดภัยมันจะเพิ่มเป็น 2 เท่านะครับสำหรับการใช้กล้อง วงจรปิดสักตัวที่มันมีฟังก์ชันพวกนี้นะด้านข้างก็จะติดสติกเกอร์ไว้ให้เห็นชัดเจนว่า 5 ล้านพิกเซล นะครับ กล้องรุ่นเดิม 4 ล้านพิกเซล ก็อัพเฟิร์มแวร์ให้เป็น 5 ล้านพิกเซลได้ สำหรับการใช้งาน ไม่มีอะไรแตกต่างจากของเดิมนะครับ ใช้งานตามแบบเดิมได้เต็มที่ นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถสแกน QR code นะครับ แล้วก็ ทักไลน์มา ขอรายละเอียดสอบถาม วิธีการใช้งานเบื้องต้น หรือขอคำแนะนำการใช้งานเบื้องต้นได้นะครับ ตาม QR code ที่อยู่ตรงนี้เอาโทรศัพท์มือถือสแกนนะครับ แล้วก็สามารถทักไลน์แอดไลน์เข้ามาได้ สนใจสั่งซื้อด้านล่างมีลิงก์ให้อยู่นะครับของสินค้า ถ้าหาไม่เจอไลน์ถามแอดมินได้ เดี๋ยวทางทีมงานก็จะส่งลิงก์ของสินค้ามาให้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากลูกค้ากดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ